เริ่มแล้ว คนดังกับการแต่งผีสวยหล่อมาพร้อมความหลอน เป็นประจำทุกปีที่เราจะได้เห็นดารานักร้อง คนดังร่วมสนุกกับเทศกาลวันฮาโลวีน ซึ่งเป็นหนึ่งในวันที่จะได้ปลดปล่อยด้วยการแต่งหน้าแต่งตัวเป็นผี พร้อมใส่ความครีเอทแบบสุดๆ พร้อมเสิร์ฟความหลอนแบบจัดเต็ม แถมยังมีลุคที่เห็นแล้วใจสั่นรัวๆ เพราะไม่ใช่น่ากลัว แต่ว่าน่ารัก สวยหล่อกันต่างหาก ภาพดาราแต่งฮาโลวีน ปล่อยความหลอน สั่นสะท้านหัวใจแฟนๆ แบบจัดเต็ม ไบร์ท นรภัทร มิ้นต์ ชาลิดา จีน่า ญีนา เป้ย ปานวาด ตูน พิมปวี ใหม่ ดาวิกา